ต่อกันที่พระอาการของโป๊ปฟรานซิสนะคะที่ตอนนี้ทรุดหนักค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่วาติกันออกมาระบุว่าอยู่ในขั้นวิกฤตด้วยนะคะโดยสำนักวาติกันแถลงว่าอาการประชวรของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงทรุดหนักภายในเวลา 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะและระบุเป็นครั้งแรกนะคะว่าพระอาการของพระองค์อยู่ในขั้นวิกฤตและยังไม่พ้นขีดอันตรายโดยพระองค์มีอาการด้านการทางเดินหายใจคล้ายกับโรคหอบหืดค่ะทำให้แพทย์ต้องให้การรักษาด้วยการให้ออกซิเจนในปริมาณมากโดยที่พระองค์ทรงได้รับการถ่ายเลือดเพื่อรักษาอาการเกล็ดเลือดต่ำซึ่งก็สัมพันธ์กับภาวะโลหิตจางหลังจากที่ก่อนหน้านี้เมื่อ 14 กุมภาพันธ์พระองค์ทรงเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเจเมลี่ในกรุงโรมหลังทรงมีอาการหายใจลำบากมาหลายวันซึ่งต่อมาก็ได้รับการวินิจฉัยนะคะว่าเป็นผลมาจากอาการปอดบวมทั้งสองข้างแต่ว่าทางการวาติกันเนี่ยก็เน้นย้ำนะคะว่าพระองค์ยังคงมีสติและยังคงใช้เวลาทั้งวันนั่งอยู่บนเก้าอี้ค่ะโดยปัจจุบันสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสมีพระชนมายุ 88 พรรษานะคะในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาพระองค์ทรงประชวรหลายครั้งค่ะและเสี่ยงต่อการติดเชื้อในปอดง่ายกว่าปกติซึ่งก็เป็นผลมาจากการได้รับการผ่าตัดส่วนหนึ่งของปอดออกมาในช่วงเยาว์วัยจากโรคเยื่อหุ้มปอดอักเสบนะคะ
ครับ